แฟนของกลุ่มข้าราชการครูอาจารย์ศึกษานิเทศผู้เกษียรราชการจากกลมสามัญศึกษาขอเรียนเชิญอาจารย์สิริค่ะอาจารย์ค่ะขอเรียนเชิญจีพอโรงเรียนสนขลาบค่ะท่านพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ที่รักประเทศไทยที่เคารพที่สุดของผมสวัสดีครับผมสิริสุงคาสิศิ์บ้านเดิมอยู่จังหวัดชุมพรปัจจุบันอยู่นนทบ,บุรี ที่มาวันนี้ผมมาในฐานะหลายฐานะหรือเกินฐานะที่หนึ่งได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีกรมสามัญศึกษาอาจารย์บรรจงพงศักดิ์ท่านป่วยพาตัดออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ วันนี้ขอให้ผมมาพบกับพี่น้องลูกหลานที่รักประเทศไทยที่นี่ให้จงได้ท่านเป็นประธานชมรมข้าราชการครูอาจารย์ศึกษานิเทศที่กเกษียณอายุแลว้วของกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเมื่อผมได้รับมอบหมายหน้าที่นั้นก็บอกไปยังเพื่อนเพื่อนจึงได้รับมอบหมายว่านายมาแล้วเป็นตัวแทนของเราด้วยมีหลายกลุ่มเหลือเกินผมยินดีรับเป็นตัวแทนทุกกลุ่มที่จะมาบอกพี่น้องทั้งหลายว่า ทุกกลุ่มคัดค้านพรบนิโทษกรรมทุกคนเมื่อผมได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อนผมหลายคนพี่ผมหลายคนน้องผมหลายคนอยู่ที่บ้านผมขออนุญาตขออนุญาต ท่านมอบหมายให้ผมเป็นตัวแทนท่านถึงบุคคลเหล่านั้นได้หรือไม่พ่อแม่พี่น้องญาติที่รักทั้งหลายที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านที่ประชุมแห่งนี้มอบให้ผมเป็นตัวแทนผมขอกราบเรียนท่านว่าพรุ่งนี้ท่านออกมาที่นี่เถอะครับ อย่าอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมครับข้าราชการครูอาจารย์ที่เกษียณอายุแล้วมีแถลงการที่อยากจะเรียนให้พี่น้องที่ประชุมอยู่หน้าที่แห่งนี้สข้อข้อที่หนึ่ง เรารับไม่ได้กับกรณีที่รัฐบาลชุดนี้แก้รัฐธรรมนูญและก็จะเอาพอรบฉบับนี้อีกทูลเกล้าถวายในหลวงซึ่งเราห่วงนักห่วงหนาว่าจะเป็นเรื่องละคายเคืองเบื้องพระยุคคตบาทเราไม่ยอม ข้อที่สองมาประจวบเหมาะผมประทับใจกับคุณหมอจากสุราษฎร์ประชาธิปไตยขาดคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันเป็นอันตรายต่อชาติสูงสุดคณะของพวกผมพิจารณา,าแลวว่ารัฐบาลชุดนี้ขาดคุณธรรมขาดจาริยธรรมพวกผมเป็นครูต้องปกป้องไม่ยอมให้ คนที่ขาดคุณธรรมจะริยธรรมมาทำลายชาตินี่คือเจตนาข้อที่สองรับไม่ได้เจตนารมข้อที่สามพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่มาด้วยสุจรดใจมาเพื่อปกป้องประเทศชาติเรามาที่นี่ ผมมาที่นี่ไม่มีในส่วนที่คนอื่นจ้างผมนี่มีเป็นลูกจ้างลูกจ้างของใครท่านทั้งหลายนี่แหละจ้างผมท่านเดือดร้อนประเทศชาติเดือดร้อนเราต้องมาผมต้องมาแล้วมาเพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นและช่วยกันมาเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อน ให้ประชาชนทุกคนอย่าเห็นแก่นอนอยู่กับบ้านจากเจตนารมณ์ในเรื่องของพอรบรที่รับไม่ได้ผมในฐานะที่เป็นครูเก่าขอเขียนกลอนขึ้นมาหนึ่งบทพรบอุบาทอุบัติแล้ว บรรดาธาตุไอ้แมวดันสุดแขนเพื่อช่วยนักโทษชายในต่างแดนมาแก้แค้นคนไทยในแผ่นดิน สภา,าธาตุสภาไทยใครกำหนดมีภาพพจนเหมือนสภาสมัยหินเราไม่เคยเห็นหรอกสมัยหินขอประกาศร้องไปให้ได้ยินถึงชีพสิน้น กูก็มะกูก็ไม่ยอมมันถึงชีพสิน้นกูก็ไม่ยอมมันพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันถึงชีพสิน้นกูก็ไม่ยอมมัน ทั้งเจตนาสามเจตนารมสามข้อในความห่วงใยสิ่งที่ดีที่เราทำพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับมติทั้งหลายความคิดทั้งหลายความสามัคคีทั้งหลายที่เกิดในวันนี้มันเป็นมหามหามหาอัครมหาพลังจริงๆ อย่างน้อยที่สุดทําให้คนที่คิดคนที่อยากก็ผวาไปพอสมควรการที่มีพลังอย่างนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ยากแต่พ่อแม่พี่น้องครับการที่จะให้พลังวันนี้มีผลมีพลังที่มั่นคงต่อไปมันเป็นเรื่องที่ยากกว่า ขอบรรดาท่านแกนนำหรือทุกคนที่รวมกันอยู่ที่นี้อย่าให้พลังนี้มันสูญสลายไปโดยไม่มีอะไรเหลือผมมานั่งคิดคำนวณในส่วนที่มันเป็นตัวเลขการลงทุนคนที่หนุนงานนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ลงเสียงให้ประชาธิปต์นั่นก็นับเป็นสิบล้าน กลุ่มที่สองกลุ่มที่ไม่ได้สนับสนุนประชาธิปัตย์แต่พยายามที่จะสนับสน,นุนความถูกต้องก็นับเป็นล้านถ้าคิดคนสองกลุ่มนี้ตีซะว่าเอาเซ็เอาถูกๆๆนะเอาแค่15ล้าน15ล้านต่อวันทำงานมาแล้ว10วัน เป็นร้อยห้าสิบล้านคิดค่าแรงขั้นต่ำตามที่กำหนดวันละสามร้อยบาทขณะน,นี้ลงทุนไปแล้วสี่พันห้าร้อยล้านครับแล้วเราจะยอมให้มันสูนเปล่าได้อย่างไรการเมืองต่อไปไว้ใจไม่ได้ประชาชนต้องร่วมกันปะฏิรูป ขอขอบคุณอาจารย์สิริสงขาศิกับบทปฏิรูปปร,ประเทศไทยโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางและขอเสียงปรบมืออาจารย์สิริค่ะประชาชนจะต้องปฏิรูปประชาชนจะต้องทํางานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะ